อะไรกล้ามเนื้ออะไรไม่มี
นี่ไง
กล้ามเนื้อทิพย์
ไม่รู้เขาบอกว่าอยู่ตรง
กล้ามเนื้อทิพย์
มันที่ว่ามันอยู่ๆพอถ้าเกิดตายไปปุ๊บ มันหายไปอาจารย์
ไม่กล้ามเนื้อมัดมันเล็กมากมันจะฝ่อไปก็ได้
อ๋อ
กล้ามเนื้อมันมีตั้ง600กว่ามัด เพียงแต่ที่เราใช้เนี่ยมันมัดใหญ่ๆมัดที่จริงๆแค่กล้ามเนื้อหลังเองต้องกี่ชั้น 5-6 ชั้นแต่ก็เราก็รู้ว่าเป็นเส้น1เส้น2อยู่แค่นี้ แต่จริงๆถ้าเราชำแหละออกมามันก็อีก แล้วเมื่อกี้ที่อาจารย์ให้ดูเนี่ยกล้ามเนื้อระหว่างกระดูกยังมีเลยไหม เส้นเล็กๆๆๆที่มันเกาะกระดูกอ่ะเราไม่ได้พูดถึงมันเลย เพราะมันเล็กมากที่คอก็เหมือนกันเกาะติดกระดูกเลย มัดเล็กๆถ้าเฉียงมัดตรงมันทำให้หมุนช่วยในการหมุนคอ ถามแล้วนวดถึงที่ไหนอ่ะ
ไม่ถึง
เพราะมันผ่านตั้งกี่ชั้น นั้นการจัดกระดูกการเคลื่อนคอการดัดการบริหารมันเลยส่งแรงไปที่กระดูกพอกระดูกเคลื่อนกล้ามเนื้อยืดไหม ก็เห็นไหมมันก็ส่งผลไปที่กล้ามเนื้อมัดเล็กๆด้วย นั้นการที่เราปรับกระดูกการเอ็กซ์ไซส์ที่ถูกหรือจัดกระดูกมันก็เลยส่งแรงเข้าไปข้างในนั่นเอง เห็นไหมแต่ข้างนอกเรานวดได้เราสอนยืดเรานวดได้ถึง
ไม่ปวดเป็นหุ่น
มาดูว่าต้องตรวจดูมีอาการอะไรไหมล่ะ
ไม่มี ก็มีตึง
มาดูถ้ามันตรวจดูได้เอามาดูโครงสร้าง
ก็ดูยังมันอันนี้ยังไม่มีใครป่วยเท่าไหร่